เผยข่าวลือ HUAWEI P70 อาจใช้เซ็นเซอร์กล้องที่พัฒนาขึ้นเอง หลังจากไม่ต่อสัญญากับทาง Sony ถือได้ว่าหัวเว่ยเป็นอีกแบรนด์ที่ชูโรงเรื่องกล้องเป็นจุดเด่นมากๆมาตลอดครับ และส่วนใหญ่ก็มักจะใช้เซ็นเซอร์กล้องจาก Sony เรื่อยมาเลยครับ ล่าสุดก็ได้มีรายงานบน HUAWEI P70 เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยการหันมาใช้เซ็นเซอร์กล้องที่ผลิตโดยหัวเว่ยเองครับ โดยข้อมูลนี้มาจากทิปสเตอร์ชาวจีน Fix Focus Digital ที่รายงานว่า Sony และหัวเว่ยไม่ได้ต่อสัญญาเรื่องเซ็นเซอร์กล้องกันแล้วครับ และตอนนี้หัวเว่ยก็ไม่มีเซ็นเซอร์ของ Sony เหลือในคลังอีกแล้วครับ ซึ่งทำให้คาดการณ์กันว่า HUAWEI P70 Series ใหม่นี้ ที่อาจเปิดตัวในปีหน้า จะใช้เซ็นเซอร์ที่ออกแบบโดยหัวเว่ยแทนครับ ซึ่งน่าจะคล้ายกับก่อนหน้านี้ที่หัวเว่ยได้พัฒนากล้อง X-Max ขึ้นเอง หลังหมดสัญญากับไลกาครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าหัวเว่ยกำลังพัฒนาเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ optical ใหม่สำหรับ P70 Series อยู่ด้วยครับ ซึ่งหากเอาสิ่งที่หัวเว่ยกำลังพัฒนาขึ้นเอง มารวมกันก็ถือว่า P70 Series จะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ เราคงต้องรอดูกันละครับว่าจริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนสำคัญอย่างเซ็นเซอร์กล้องนี้ จะส่งผลต่อเรื่องคุณภาพการถ่ายภาพ ที่เป็นจุดเด่นของหัวเว่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ